วิญญาณไม่ใช่สิ่งที่แล่นไปท่องเที่ยวไป สาติ ได้ยินว่าเธอมีทิฏฐิอันชั่วเห็นปานนี้เกิดขึ้นว่า เราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า วิญญาณนี้นั่นแหละย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไป หาใช่สิ่งอื่นไม่ดังนี้จริงหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า วิญญาณนี้แหละย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไปหาใช่สิ่งอื่นไม่ดังนี้จริง สาติวิญญาณนั้นเป็นอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสภาวะที่พูดได้รับรู้ได้ย่อมเสวยวิบากของกรรมทั้งหลายทั้งส่วนดีทั้งส่วนชั่วในที่นั้นๆนั่นเป็นวิญญาณ โมฆบุรุษ เธอรู้ทั่วถึงธรรมอย่างนี้ที่เราแสดงแล้วแก่ใครเล่า โมฆบุรุษ วิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม คือสิ่งที่อาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น เราได้กล่าวแล้วโดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้วความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณย่อมไม่มีดังนี้ไม่ใช่หรือ โมฆบุรุษ ก็เมื่อเป็นดังนั้นเธอกล่าวตู่เราด้วยขุดตนเสียด้วยจะประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยเพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่วแล้ว โมฆบุรุษก็ความเห็นของเธอนั้นจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนาน ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ภิกขุสาติเกวัตบุตรนี้จะเป็นผู้ทำความเจริญในธรรมวินัยนี้ได้บ้างหรือไม่ ข้อนี้จะมีได้อย่างไร ข้อนี้มีไม่ได้เลยพระเจ้าข้า เมื่อภิกขุทั้งหลายทูลอย่างนี้แล้ว ภิกขุสาติเกวัตบุตรนั่งนิ่งเก้อเขินคอตก ก้มหน้าซบเซาไม่มีปฏิภาณ พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นดังนั้นแล้วได้ตรัสว่า โมฆบุรุษ เธอจะปรากฏด้วยทิฏฐิอันชั่วนั้นของตนเอง เราจักสอบถามภิกขุทั้งหลายในที่นี้ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอย่อมรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงแล้วเหมือนสาติภิกขุ กล่าวตู่เราด้วยขุดตนเสียด้วย จะประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยเพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่วแล้วดังนี้ใช่ไหม ข้อนี้ไม่มีเลยพระเจ้าข้า เพราะวิญญาณอาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วแก่พวกข้าพระองค์โดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้วความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณย่อมไม่มี ภิกขุทั้งหลายดีละ พวกเธอรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงอย่างนี้ถูกแล้ว ภิกขุทั้งหลายวิญญาณอาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้นเราได้กล่าวแล้วโดยอเนกปริยาย ถ้าเว้นจากปัจจัยแล้วความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณไม่ได้มี ก็แต่ภิกขุสาติเกวัตบุตรนี้กล่าวตู่เราด้วยขุดตนเสียด้วยจะประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยเพราะทิฏฐิที่ตนถือชั่วแล้ว ความเห็นนั้นของโมฆะบุรุษนั้นจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนาน ภิกขุทั้งหลายวิญญาณอาศัยปัจจัยใดๆเกิดขึ้นก็ถึงความนับด้วยปัจจัยนั้นๆวิญญาณอาศัยจักขุและรูปทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่าจักขุวิญญาณ วิญญาณอาศัยโสตะและเสียงทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่าโสตะวิญญาณ วิญญาณอาศัยคานะและกลิ่นทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่าคานะวิญญาณ วิญญาณอาศัยชิวหาและรสทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่าชิวหาวิญญาณ วิญญาณอาศัยกายและโผฏฐัพพะทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่ากายวิญญาณ วิญญาณอาศัยมโนและธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่ามโนวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนไฟอาศัยเชื้อใดๆติดขึ้นก็ถึงความนับด้วยเชื้อนั้นๆไฟอาศัยไม้ติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟไม้ ไฟอาศัยป่าติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟป่า ไฟอาศัยหญ้าติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟหญ้า ไฟอาศัยมูลโคติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟมูลโค ไฟอาศัยแกลบติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟแกลบ ไฟอาศัยหยากเยื่อติดขึ้นก็ถึงความนับว่าไฟหยากเยื่อฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกัน วิญญาณอาศัยปัจจัยใดๆเกิดขึ้นก็ถึงความนับด้วยปัจจัยนั้นๆวิญญาณอาศัยจักขุและรูปทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่าจักขุวิญญาณ วิญญาณอาศัยโสตะและเสียงทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่าโสตะวิญญาณ วิญญาณอาศัยคานะและกลิ่นทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่าคานะวิญญาณ วิญญาณอาศัยชิวหาและรสทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่าชิวหาวิญญาณ วิญญาณอาศัยกายและโผฏฐัพพะทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่ากายวิญญาณ วิญญาณอาศัยมโนและธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นก็ถึงความนับว่ามโนวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายย่อมเห็นความเกิดขึ้นของสิ่งนี้หรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายย่อมเห็นว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะอาหารอย่างนั้นใช่ไหม เห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายย่อมเห็นว่าสิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดาเพราะความดับแห่งอาหารอย่างนั้นใช่ไหม เห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายความสงสัยและความเคลือบแคลงย่อมเกิดขึ้นว่าสิ่งนี้มีอยู่หรือไม่มีอย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายความสงสัยและความเคลือบแคลงย่อมเกิดขึ้นว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะอาหารอย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายความสงสัยและความเคลือบแคลงย่อมเกิดขึ้นว่า สิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดาเพราะความดับแห่งอาหารอย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายบุคคลเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายบุคคลเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะอาหารย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายบุคคลเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า สิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดาเพราะความดับแห่งอาหาร ย่อมละความสงสัยที่เกิดขึ้นเสียได้อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายหมดความสงสัยในข้อที่ว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายหมดความสงสัยในข้อที่ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะอาหารอย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายหมดความสงสัยในข้อที่ว่า สิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดาเพราะความดับแห่งอาหารอย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วอย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะอาหารอย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า สิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดาเพราะความดับแห่งอาหารอย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายหากว่าเธอทั้งหลายพึงติดอยู่เพลิดเพลินอยู่ปรารถนาอยู่ ยึดถือว่าเป็นของเราอยู่ซึ่งทิฏฐิอันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้ เธอทั้งหลายพึงรู้ทั่วถึงธรรมที่เปรียบได้กับพ่วงแพ อันเราแสดงแล้วเพื่อประโยชน์ในการสลัดออก ไม่ใช่แสดงแล้วเพื่อให้ยึดถือไว้อย่างนั้นใช่ไหม ข้อนี้ไม่เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายหากว่าเธอทั้งหลายไม่ติดอยู่ไม่เพลิดเพลินอยู่ไม่ปรารถนาอยู่ ไม่ยึดถือว่าเป็นของเราอยู่ซึ่งทิฏฐิอันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้ เธอทั้งหลายพึงรู้ทั่วถึงธรรมที่เปรียบได้กับพ่วงแพอันเราแสดงแล้ว เพื่อประโยชน์ในการสลัดออก ไม่ใช่แสดงแล้วเพื่อให้ยึดถือไว้อย่างนั้นใช่ไหม เป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า